리그 오브 레전드 Wild Rift.
Double kill. Triple kill. Quadra kill.
You are my friend ああ、あの日の夢。
何？
私は。
死んでいる。
เธอน่ะ ก็เป็น
มะเร็ง
ได้เหมือนกัน แตก
ไก่แซบร้อนๆมาแล้วครับผม ตาโต ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wild Rift วันนี้เรามาเล่น Kai'Sa AP จริงๆมันก็ไม่เชิงเป็น AP จ๋าขนาดนั้นอะเรียกว่าเป็นไฮบริดแล้วกัน สายนี้ damage จะแรงพอๆกับสาย AD เลยนะ สามารถ Evo Skill W ได้ skill 2นั่นแหละ มันเดินแบบงังๆอะกดไม่ค่อยติด เอ้ย ไอ้ยา มันมาแล้ว มันทุบ ระวัง ระวัง เฮ้ย เฮ้ย ดันมันออกไป อย่าให้เข้าประชิดตัวเลยนะ ตายแน่ ยืนตรงนั้นระวังโดนคอนเนปนั่นน่ะ เอ้า
Run.
น่ากลัว Kai'Sa สาย AP skill ที่แรงแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือ skill W skill W เนี่ยมันเป็น skill แบบเล็งเว้ย เวลาที่เราเล็งเนี่ยเราก็จะเพ่งใช่ไหมล่ะ ยิ่งเพ่งนานๆก็ยิ่งปวดตา ใส่แว่น OPHTUS สิ ไม่ปวดตาแน่นอน และที่สำคัญนะเขายังป้องกันแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาเราด้วย ชาวเกมเมอร์ห้ามพลาดเลยนะครับ เนี่ยใส่ไปไต่ rank ยาวๆไม่มีสะดุด ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อไปใส่หล่อเท่ เดี๋ยวจะแปะช่องทางไว้ที่ใต้คลิป อ้อแล้วมีส่วนลดให้ด้วยนะ
เฉียบอะ
ไม่แน่ใจถ้ามันเข้ามาปุ๊บมาตุบตับเนี่ยเราจะรอดไหม มาแล้ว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  โดนคู่ มาดิครับ มาดิครับบัว มัน โดนดีด จะยิงวัว แล้วก็เลือดน้อย ปิ้วเหยอะ อ้าวเป็นรุนคิงก่อนจะได้ไคโตะ โอ้ยโดนทุบอีกแล้ว แต่เวนยิงจันน่ะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนโดนยิงฟรี ใกล้ฮิวแล้ว8 วิ
I return stronger than
มันจะ
Top turret is under attack. Danger.
โอ้ย
Engage.
มานี่ลิซิน
Has spawned. Ally slain.
โอเค นายซื้อ โอ้มันไม่กิ้งมาทางขวาแต่ได้อยู่ ระวังเตือนไม่ทันแล้วรีบวิ่งก่อน โอ้โหทำไมเล่นเสียงจัง อันเน่ เวฟ เว้ยนี่ใกล้ๆมันไม่ยิงวะ สวยครับเพื่อนๆ ป้อมใกล้แตกแล้วป้อมเนี่ย โอ้ยเปี้ยวแรง สายนี้ damage แรงอยู่นะ น่าช็อตทูด ฮ่า ลุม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  มาแล้ว มันควงคาถา ตายแน่นอน ได้ซื้อตรงนู้นตรงนู้นก็มีดีซินแอก
Found your
ชัดดาว
Monsters are everywhere.
วิ่งไม่ทัน เอ้ย ไอ้มัว <laughs> วัวเอ้ยมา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  โอ้ยกำเอาได้ นี่ขอบคุณจันน่าที่มาช่วย ตรงนี้มีวัวข้างหนึ่งตัวนะ ไปยับ
Let's see what you're made of.
ทุบ รู้ไปหมด จับมาทำเป็นเนื้อโคขุนเลยนี่ ปังนี่ ปังโอ้ย อ้าวเข้ามาก็ตายนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนวัว
I like it here. I just might stay.
ไม่ชินเฉา ปิ้วไม่ทัน รองเท้าเป็นดูดเลือดกายภาพ ขึ้นเป็นซอนย่า อันเนี้ยไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นดูดเลือดหรือว่า
I just
เป็นลด cooldown ดี ก็ได้ทั้งสองอันแหละ โอ้โห แล้วจะให้ผมเข้าไปยังไงล่ะครับเนี่ย เข้าไปก่อนไม่รอเลย เฮ้ย เกือบโดนคอนเดม กันไม่ไหวแล้วป้อมนี้ ไม่อยากเป็นไก่ ไอทินดาแม เปิดติแล้ว อือหือ เก่งใหญ่เลยนะ
You're the hunter.
เปรี้ยวๆ หนีเด้ เฮ้ย มีสนยากเว้ย no จะน่าได้เฉย เดี๋ยวขอเก็บฮันนี่ฟรุตก่อนนะ อร่อยอร่อย ไอ้วัว มันจะวิ่งมาทุบ ได้แล้วครับ เอ้ย วัวครับวัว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  ถึกจังวะ ตรงนู้นตรงนู้น กำลังไปนะ on my way โอ้ยเยอะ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  โอ้ย ช่วยด้วยครับ หนี ขอสักตัว สักตัวสักตัวนี้ตัวนี้ผมขอ เอ้ยนายซื้อ ครูอ้วงในอ่ะเมื่อกี้ <laughs> จับบาลอนใส่โปเกบอลเรียบร้อยเฮ้ยช่วยจันหน้าก่อน โอ้โหลีซิน จะฆ่าเราเหรอ ลีซินเป็นคนไม่ดีครับเป็น impostor ออกเป็นโมเลโล ไว้ตัดเลือด หรือว่าจะเป็นวอลสตาฟก็ได้ สอนสอนสอนให้ไว ไอ้นี่วัวข้างครับเข้ามาคนเดียว ไปซะ อุ้ยตายด้วย เช้าเช้าเช้าช่วยหน่อยสวยครับนายซื้อ ตามได้โอ้โหเป็นตายซะแล้ว โอ้ assist อย่างเยอะอะ เนี่ยแจ็คตัวนี้แหละต้องเป็นตัวที่10เฮ้ยหมุนกันหาหมุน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  เต็มมาเลยสิโอ้แฟด <laughs> มาแล้วครับออกมาอีกแล้ว ไอชา เย้ครบ10แล้ว จบแล้ว GGWP ค่ะ ตูม assist เยอะไปหน่อยเลข10กลมๆเลย <laughs> แต่ไม่ตายด้วยนะแปลกมากเลยปกตินี้ต้องหิวจนตาย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย